ไม่ใช่งานเคลือบแก้วทุกที่จะเหมือนกัน แล้วจุดที่วัดคุณภาพจริง ๆ คืออะไร สวัสดีครับพี่โน้ตนะครับ จุดที่วัดคุณภาพงานเคลือบแก้วนะครับ จุดที่หนึ่งเลยนะครับ การเตรียมผิว การเตรียมผิวเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้รถนั้นเงาสวยหรือไม่สวยนะครับ การเตรียมผิวก็มีหลายระดับมีตั้งแต่ขัดชักเงา ขัดลบรอย ขัดปรับผิวส้ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องขัดให้รถนั้นนะไม่มีรอยก่อนเคลือบแก้ว ถ้ารถใหม่มาจากโชว์รูมเลยมาเคลือบเลย ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะเงาสวยขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ารถจากโชว์รูมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีรอยนะครับ มีทั้งรอยขนแมว รอยที่เขาเช็ด บางทีรอยที่เกิดจากการที่เขาช่างเขาขัดก่อนส่งมอบนะครับ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือเขาเนี่ยไม่ใช่งาน detailing มันก็อาจจะยังทิ้งรอยบางๆอยู่บ้างนะครับ อย่างที่สองครับผมคือผลิตภัณฑ์น้ำยาที่เลือกใช้ น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยครับก็แบ่งออกมาเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่ม ดี ไอ วาย แล้วก็กลุ่ม Professional ถ้าใช้ ดี ไอ วาย นะครับก็อาจจะไม่ได้ทนมากประเดี๋ยวประดาวต้องเติมซ้ำถ้า Professional ก็ทนหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สู้ข้อที่ สาม ไม่ได้นะครับ การ service หลังการเคลือบนะครับ เพราะรถเคลือบแก้วนั้นไม่ได้เน้นกันรอยเป็นหลัก รอยนี่แหละจะทำให้รถดูไม่เงา การ service คือการนำรถที่ผ่านการเคลือบไปแล้ว มาขัดเก็บริ้วรอยแล้วเติมน้ำยาซ้ำอันนี้แหละจะทำให้รถของคุณนั้นเงางามต่อเนื่องนั่นเอง เพราะนั้นหลักๆเลยนะครับ สาม สิ่งนี้ครับ และยังมีข้อย่อยๆอีกนะครับ แต่ไม่เท่า สาม ข้อนี้แน่นอน